สงสารจังเลย ท้องโต นมก็โตด้วย นี่พี่น้องจ้า แพะพอใกล้จะออกนมจะโตมากอะนมจะเต็ง มันจะหาที่นอนนะมันนอนไม่ได้เนาะมันคานมเนาะท้องก็โตนอนตะแคงก็ทับลูกมันคาลูกมันนอนไม่ได้ว่าจะนอนตรงตรงงอก็คานมมันนี่นมมันโตแล้ว แต่ก่อนมันนอนได้เดี๋ยวนี้มันนอนไม่ได้ มันยืนตั้งนานแล้วเนี่ย ยืนเป็นชั่วโมงแล้วนางสาร มันเขี่ยที่แบบจะนอนมันอยากนอนมันนอนไม่ได้น้องจ้าเดี๋ยวมันออกลูก อยู่ผู้เดียวว่าได้ต้องรอดู ไม่งั้นเดี๋ยวเหยียบลูกเหยียบเต้าไม่รู้เรื่องเราต้องรอเฝ้ามัน เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะออกตอนไหนพี่น้องจ้าวันนี้มาเฝ้าทั้งวันเลย แม่ท้องสองพี่น้องจ้ารอบนี้น่าจะแฝดจะลุ้นกันอยู่ สงสารจังเลย ยืนอยู่ ตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้องจ๋ามันนอนมันคงอยากนอนมันนอนไม่ได้เลยทีมันอุ้มท้องอุ้มนมเนาะมันนอนไม่ได้ น่าสงสารพี่น้องจ๋าเวลาเดินมันก็ มันสิหะนะมันสิเบียดเบียดมันสิสีขาขาเหยียบนมสิสีกันจนเป็นแผลหน่อยๆเลยพี่น้องเนี่ยเป็นห้อย มันเป็นห้อยขาหนีบนมนะ เพราะว่านมมันใหญ่เนาะเดินกับขวางขวางกลางกลาง มันเบียดไปหมด ดูดิข้างหนึ่งอ่ะย้อยจนมันถูกับพื้นละอุ้มทั้งนมอุ้มทั้งท้องเลยเนี่ย คิดว่าต้องออกเนี่ย ไม่ภายในวันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ ใกล้คลอดแล้วนมเต่งเยอะแล้วนม เงาะนอนไม่ได้เลยเนี่ยขามันหะเนี่ยขามันเสียดสีกับนม เดินก็ไม่สะดวกนอนก็ไม่ได้ ยืนอยู่นี่แหละ ยังไม่ปวดหรอกแต่นมมันลงต่ำหลาย มันจะ นู้น ตรงนี้ ออกมาแล้วพี่น้องจ๋า ออกมาแล้วได้แฝดสองเลย ตัวแม่ทั้งสองตัวเลย แข็งแรงสมบูรณ์ตัวใหญ่มาก ตัวล่ำมาก ตัวแม่ทั้งสองเลยนี่ตัวนี้ออกทีหลังเขานะ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวหน้าอีกตัวหน้าก็ใหญ่ค่ะแต่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวก่อนตัวออกก่อนนี่ออกทีหลัง นี่ออกสีน้ำตาลค่ะ อันนั้นออกสีแดงเข้มตัว แข็งแรง นมก็กินได้มั่งแล้ว เออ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 แม่มันเห็นอาหารเสริม ให้เหยียบลูกเด้อ เหยียบลูกเด้อ
หางมันทำร่าง
ดูไปแล้ว โอ้เหยียบลูกอ้าย พูดละเสียว อันนี้ออกก้อนนี่ตัวนี้ออกก้อนตัวใหญ่มาก นี่ออกที่หลัง เอาไปไหนเนาะ หาแม่มัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หาออกแล้วเด้ <laughs> ได้แฝดสองโอ้ยตัวนั้นหาหมองนอนละ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมา ออกแล้ว ลูกแฝดได้ผู้หญิงดูสิออกมาได้วันเดียวหานมกินเป็นพี่มันกินผิดอีกแล้วพี่ มันกินแต่ตรงนั้นแล้วหัวออก หัวออก นี่หานมกินเป็นแล้วตัวนี้นมแม่มันต่ำมากแต่มันก้มหากินได้อะแต่ตัวนั้นมันจะเงยกินอย่างเดียวนะไอตัวนอนอยู่นั้น เงยกินอย่างเดียวไม่ค่อยได้ กินเลยตัวนี้ฉลาดมากเลย
หั มันโตมันกันนั่นแหละ
มันก้มลงไปหาหัวเขา ตัวนี้อยู่จะกินอิ่มดีของมันไม่ได้ห่วงตัว
ฉี่มันฉี่เห็นฉี่มันทั้งสองตัวแล้วฉี่เหลือง
แม่มันอะนมมันเต่งพี่น้องจ๋าโอ้ยมันนอนไม่ได้นมมันใหญ่มากใหญ่โอ้ดูมันจุบมันหา <laughs> มันงับเอานะมัน หัวนมแม่มันอ่ะมันใหญ่แล้วมันจนมาพองพี่น้องโอ้ดูดูมันงับ <laughs> ตะลุตน มันลื่นนะ โอ้นมยาวมันก็จะดูได้แต่ตรงโค่นบัดนี้นมก็สิออกทางหัวบัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อ <laughs> นมออกทางหัวเด้อ <laughs> เออเว้อ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยกินนมมาลูก เอองับนมเอาจน มันนะหูงอนจนติด พอใหญ่เสือเบาออกแต่แรกมันพับตั้งแต่มันออกมาเลยมันพับใบติดนมมันนะ เอานี่นี่ นี่นี่นี่นมแม่มันน่ะ นี่ เอานี่ล่ะกินหัวมันนี่ หัวมันนี่ ว่าเขาให้บ่เอาได้ต้องหาเอาเอง มันชอบ หาเอาเองนะหาเอาเองนะ ตัวนั้นน่ะนอนอยู่ตัวนั้นน่ะหาไม่ค่อยเป็นมันจะเงยเหมือนนมแม่สูงอ่ะมันจะเงยหากินมันกินไม่ได้ ได้แฟดโอ้ย นิ้วมือบังกล้อง หากินไม่ค่อยเป็นตัวนั้นน่ะ ต้องคอยเอาตัวนั้นน่ะ แต่ตัวนั้นน่ะออกที่หลังไอ้ตัวใหญ่ ตัวเนี้ยออกก่อน ตัวใหญ่เหมือนกันแต่เล็กกว่าตัวหลัง นะกินแล้วจะเยี่ยว <laughs> ได้ตัวแม่สองตัวเลย หมานหมานไปไงเสร็จ สมคำ เอ้ย สมเวลารอคอย <laughs> โอ้ เนี่ยนมมันยุบค่ะ ตอนแรกนมมันใหญ่มาก
เริ่มสิยุบแล้ว
ใหญ่จนพองนี่ เนี่ย พอมันยุบแล้วพอง ทาไอ้เบตาดีนกับแอลกอฮอล์ล้างให้พี่น้องจ้า ล้างแอลกอฮอล์ให้
อย่างดีเขาต้องไปเอาน้ำเลย
มันยังแข็งอยู่
ประคบเอา
พี่เสิร์ชต้องบีบนมออกให้มันอีกเด้อ นมทั้งให้ลูกกินทั้งบีบช่วยมันพี่น้องเอาออกให้มันยุบ อ๋อ กินอีกแล้ว ยุบ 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 มันจะได้แต่ตรงโคนน่ะส่วนมาก ตรงปลายมัน โอ้ย มันอาบ่อยู่ น่าสงสาร เขาไป เออ เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว นมแม่มันต่ำโพดนะ เงาะเลยต้องแบบดุนขึ้นมากินนะ น่าสงสาร มันได้ฉลาดเนาะ เอา กว่าจะได้ ได้ทีละนิดทีละหน่อย เอา
สี่ห้า
แต่ตัวนี้เนี่ย งับไม่ได้เลยตัวเนี้ย ถึงเวลากินต้องเอากินเลยตัวเนี้ย เนี่ย แข้งขาใหญ่สวยงามมากเลย ตัวเมียทั้งสองตัวพี่น้องจ๋า ว้า ว้า ดูมัน
สามมือกระโดด
มือเดียวเด้อพี่น้องจ๋านี่ ตัวใหญ่เก่งแล้วแข็งแรงไวมาก แต่ตัวเนี้ยรู้สึกจะนอนบ่อยนะ ออกทีหลังเขา แต่ตัวใหญ่นะ แต่มันหานมกินเองยังไม่ได้ พี่น้องจ๋า เอามาฝากแค่นี้ก่อนเนาะจ้า กดติดตามให้กำลังใจลูกทุ่งสนธยาหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ทำมานั่นนิดอันนี้หน่อยตามสถานการณ์ เนี่ย ตอนแรกนมแพะใครเป็นอย่างนี้ พี่น้องจ๋า นมมันใหญ่มาก อันนี้มันยุบลงนะ ตอนแรก มันใหญ่จนมันนอนไม่ได้เลย คิดเบิ่งว่าพอมันยุบลงอ่ะ รอยที่มันพองอ่ะ มันรอยที่มันใหญ่อ่ะ มันเป็นพอง พองเหมือนน้ำเหลืองออก สนธยาเอาผ้าซับซับซับน้ำเหลืองแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ล้าง แล้วก็เช็ดด้วยเบตาดีนพี่น้อง วันเดียวก็ยุบ ทั้งพี่เสิร์ชแกก็ฉีดยาบำรุงให้หลังคลอด
ยาออกซิ เพิ่นบอกว่าฉีดออกซิ
ออกซิอะไรนี่แหละพี่น้องจ้ะ ฉีดหลังคลอด
ไปตามเพิ่นว่าน่ะ เจ้าก็บ่ฮู้ว่า
นี่คือฉีดให้วันละเข็ม 3 วัน แต่นี่ยังไม่ถึง 3 วัน ยังไม่ถึงสามเข็มพี่น้องจ้ะ
ยาไป ยาไปหน้าเบิด 19 ซีซี 12
เอายานำ
สี่ 32 ซีซี
ป้านางเบิดหลายซีละ
ขวดของเรามันบ่แม่นขวดร้อย
เจ้าของยังไม่ได้ไปซื้อเตรียมเลย
ร้อยซีซี ร้อย
ออกไปไหนก็ลำบากพี่น้อง เวลาก็ยุ่งอยู่งี้เลย พ่อใหญ่เสิร์ชหมุนอยู่กับไร่กับนา จิปาถะพี่น้องจ้ะ งานเป็นตะหล่ำตะลวย <laughs> จ้ะ อันนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีนะคะ เอาความน่ารักมาให้ดูจ้ะ เห็นน้องแพะ